ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาวิธีเปลี่ยนหัวก๊อกน้ำในกรณีที่เสียหรือว่าต้องการแบบใหม่นะครับมาฝาก แล้วก็เอาคำเตือนแล้วก็หลักการเกี่ยวกับการเปลี่ยนการซื้อมาฝากด้วยนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะเห็นในอินเทอร์เน็ตในร้านขายออนไลน์ แล้วก็อาจจะซื้อมาเลย ซึ่งใช้งานไม่ได้ก็มีนะครับ หลักการง่ายๆในการเปลี่ยนของเรานะครับ จริงๆเปลี่ยนทั้งก๊อกก็ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งก๊อกนะ ถ้าเปลี่ยนทั้งก๊อกคือเปลี่ยนหัววาล์วตัวนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าที่ผมซื้อมาเปลี่ยนจะเปลี่ยนแค่ข้างบนตัวนี้ ซึ่งแค่หัวตัวนี้นะครับ หัวตัวนี้ถอดได้นะ หมุนเกลียวแบบนี้เลยนะครับ หมุนเกลียวออกมา ง่ายๆ มีขายตามอินเทอร์เน็ตออนไลน์ทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่เราต้องคำนึง อย่าลืมนะครับว่าท่อตรงเนี้ยมีหลายรุ่นนะ บางคนอาจจะไม่ทราบมาก่อนนะครับ ท่อตัวนี้ที่ผมซื้อมามี 2 รุ่นนะครับ มันจะมี 2 ขนาด อันนี้ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้ขนาดใหญ่ ต้องขออภัยด้วยคือแสงน้อยไปนิดนึงนะครับ ลองมาดูขนาดเทียบกันนะครับ ขนาดของตัวใหญ่นี่คือทางซ้ายมือเป็นตัวใหญ่ ทางขวามือเป็นตัวเล็กนะครับ ขนาดก็พอเทียบกันแล้วเนี่ยจะดูเหมือนจะเท่ากัน แต่จริงๆแล้วเล็กกว่านิดนึงนะครับ ตัวเล็กทางขวาเนี่ยจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ประเด็นคือผมหามานานแล้วผมมีตัวนี้อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผมลองเอามาเสียบแทนของเดิมแล้วแทนไม่ได้นะครับ แล้วสิ่งที่เจอก็คือเราลองเทียบกันดูเห็นไหมครับสำหรับตัวด้านขวาเกลียวจะสั้นกว่านะครับ แล้วตัวด้านซ้ายซึ่งเป็นตัวใหญ่เนี่ยเกลียวจะยาวกว่าและขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับเท่าที่เห็นนะ สิ่งที่ผมเจอหลังจากที่เอาออกมาแล้วนี่นะครับ หลายๆคนจะเจอว่าถ้าใช้มานานๆจะผุนี่ขาดนะครับนี่นะจริงๆมียางอยู่2เส้น แล้วก็เราอยากจะเปลี่ยนตัวนี้เป็นหัวแบบใหม่นะครับ เราสามารถเอาตัวนี้ออกมาได้แล้วก็ทำความสะอาดข้างในนิดๆหน่อยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวก๊อกก็ได้นะ แล้วก็ผมลองเอาตัวใหญ่มาเปลี่ยนแล้วนี่นะครับ นี่เป็นตัวใหญ่นะ พยายามที่จะใส่เข้าไปแล้วเนี่ยครับเขาใส่ได้ไม่เข้านี่นะ ใส่ลงไปได้แค่นี้แล้วก็แน่นแล้วนะครับใส่ลงกดลงไปไม่ได้ ลองเอายางโอลิงออกก็ใส่ไม่ได้เหมือนกัน นี่พยายามสุดแล้วนะครับ ก็เลยมองหาตัวเล็กกว่า ก็ไปเจออยู่ใน Lazada นะครับ Lazada นี่เอง แล้วก็ Shopee ก็มีนะ มีทั้ง2ร้านเลย ผมสั่งจาก Shopee เพราะว่าโปรโมชั่นช่วงนั้นพอดีนะครับ จริงๆก็สั่งทั้ง2ร้านแหละ Lazada ด้วย แล้วก็ Shopee ด้วย ถ้าเป็นสินค้าภายในบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่จะสั่งจาก Lazada นะครับ ก็หลังจากที่ได้มานะครับ เราก็มาลองทันที จากนั้นผมก็มีการ DIY นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากฟิตเป๊ะเลย ผมก็มีการกรีดตัว O-ring ออกไปครึ่งหนึ่งลองสังเกตดูดีๆนะครับ นี่นะ O-ring ถูกกรีดไปนะครับ บางๆ ก็เอามาใส่ หลังจากที่ใส่แล้วก็ใส่ได้พอดีนะครับนี่นะ อาจจะรูแน่นๆนิดนึงแน่นพอดีเลยนะครับ โอเคเลยนี่ใส่ได้แล้ว อันนี้เป็นสินค้า ตัวเล็กนะครับจากจีนนะ ลองสังเกตดูตัวที่ขันนะครับ ตัวนี้นะ จะเป็นเหมือนกันเลยเนี่ยเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันนี่นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน ก็น่าจะเป็นสายเดียวกัน ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นกลมๆคนละแบบนะครับ หลังจากที่ได้มาแล้วใส่เข้าไปแล้วก็ ขันน็อตแน่นๆหน่อยนะครับ หมุนเข้าไปแน่นๆ เท่าที่จะทำได้นะครับ เท่าที่จะแน่นได้เนี่ยนะครับ หมุนแบบนี้ เท่านี้เอง ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ลองดูชัดๆ นี่เรียบร้อยแล้วนะ เท่านั้นเองลองเปิดน้ำนะครับ โอเค นี่นะครับ ที่เหลืออยู่ก็จัดแจงตกแต่งเอาเองนะครับ ใช้งานได้สะดวกดี เป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่เป็นขนาดเล็กกว่า น่าจะเล็กกว่า 1 มิลเห็นจะได้นะครับ สามารถใช้งานได้ดีเป็นสแตนเลสหัวก๊อกเหมือนกันเลยนะครับ ปรับได้ นี่นะ ถามว่าจะทนหรือเปล่าก็อีกเรื่องนะครับ เขาบอกว่าเป็นสแตนเลสตัวนี้เป็นพลาสติก ผมก็ใช้มาแล้วแหละนะครับ ใช้งานได้ประมาณปี 2 ปี จริงๆก็พอแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าทางเลือกนะ ราคาไม่แพง เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องนี้ หรือว่าคนที่สนใจจะเปลี่ยนก๊อกน้ำเป็นแบบนี้นะครับ มี 2 แบบนะ แบบนี้ก็มี แล้วก็แบบ ฝอยแบบนี้นะครับ เป็นฝักบัว ก็ลองเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้นะครับ ราคาถูกมาก เป็นสินค้านำเข้า จริงๆก็มีร้านไทยด้วย เดี๋ยวผมจะหาร้านไทยแปะไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับ สำหรับคนที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ